ครับตอนนี้นะครับผมตั้ง ตัวของ2 3 4แล้วนะครับผมนะสำหรับตัว future นะครับผมนะก็อยากได้600,000กว่าล้านหน่วยนะครับผมแต่ใช้เงินประมาณสัก30ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ถามว่าทำไมผมใช้เลเวลเลตนะครับผมเพราะว่าพอร์ตที่เราเทรดเยอะๆเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นมันเพราะว่าตัวนี้มันสามารถเทรดได้600,000กว่าล้านหน่วยผมอยากจะยิงให้มันถูกเพื่อที่จะ run trend ถือระยะยาวนะครับเพื่อให้มันสูญหาย 2-3 ตัวไปเลยนะครับผมก็วัดกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะลงหนักอีกก็ได้เราก็ตั้ง stop loss ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ตอนนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับผมนะตอนนี้ 1.1 จุดเนี่ยน่าจะได้แล้วนะครับออเดอร์ของผมนะครับน่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับว่าจะติด bet หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ดูล้อเลียนไปกับ Bitcoin นะครับถ้าเกิด Bitcoin ลงมา test แถวแนวรับ 39,700 นะครับผมคิดว่า มันจะเด้งขึ้นกลับไปได้นะครับผม มาแต่ถ้าเกิด Bitcoin หลุดนะครับเดี๋ยวก็ cut ทิ้งนะครับนี่คือเป็นอีกข้อหนึ่งที่เราต้องกำหนดจุด cut ทิ้งโอเคครับ พรวดลงมาแล้วนะครับผมแสดงว่าผมได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมไม่ได้แล้วนะครับตัว future เรียบร้อยผมได้แล้วครับน่าจะเป็นไม้ประมาณสัก ตัวนี้นะครับผมนะ babydoge นะครับผมนะครับตอนนี้มีอยู่65ดอลลาร์นะครับผมเดี๋ยวเติมเงินเราต้องเติมเงินเข้าไปนะครับผมเพื่อให้มันชิ้นมันเหลือเยอะนะครับผมต้นทุนผมตอนนี้อยู่ที่234นะครับแล้วก็ราคาตลาดอยู่ที่233ล้างพอร์ตอยู่ที่225นะครับดังนั้นแล้ววิธีการที่จะทำให้แม่ล้างพอร์ตนะครับเราก็เติมเงินไปเยอะๆเติมตรงนี้เยอะๆเป็นหลักหมื่นหลักพันไปเลยนะครับผมแล้วก็หลักหมื่นไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้สบายนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปถูกทางนะครับมันไปถูกทางเนี่ยเราคิดเลยว่าเงินลงทุนที่ 2-3 พันบาทเนี่ย 0.12345 6 ถ้า0เหลือ 6 ตัวนะครับใส่เลข1ไปนะครับประมาณ 58,000 ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่า0เหลือเท่ากับชิบะนะตอนนี้0 1 2 3 4 ชิบะอยู่ประมาณสัก 2,500 2,600 นะครับโอเคครับประมาณสัก15 ล้านดอลลาร์นะครับผมนี่คือหลักคิดนะครับแต่มันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับระหว่างทางมันมีขึ้นมันมีลงมันมีให้เราเสียใจมันมีให้เราขาดทุนนะครับมันมีให้เราขายดีกว่าไหมแล้วก็มันผิดพลาดมันหมดตังอะไรแบบนี้มันหลากหลายนะครับผมก็พูดยากนะครับผมยังไม่เคยเทรดแบบนั้นได้นะครับผมก็เลยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ยังไงผมก็ ถือทิ้งๆไว้นะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับเป็นเงินส่วนน้อยๆที่ผมพร้อมที่จะเสียได้นะครับดังนั้นแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ยังไงก็ถ้าเกิดมันวิ่งไปแถวๆ240นะครับเดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับ240นะครับ240 0.12345678240ลงทุนจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับไปตั้งขายไว้240นะครับ8ตัวนะครับเพื่อนๆ8ตัวนะครับประมาณ35ดอลลาร์นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับลุ้นกันต่อนะครับผมหวังว่า Bitcoin จะ rebound ขึ้นแล้วนะครับหวังว่า Bitcoin จะ rebound ขึ้นแล้วนะครับผมขอลุ้นกันต่อไปครับสวัสดีครับผม